ห้า ประตูสู่ความกระจอกของลินเดอเลิฟ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เกรียนฟุตบอลพอดแคสต์มาในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดู ห้า ประตูหลังสุดที่เสียไปของแมนยูที่มาจากการเล่นโง่ๆของวิกเตอร์ลินเดอเลิฟ ก็ไม่รู้ว่าจะทนใช้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับสำหรับกองหลังทีมชาติสวีเดนที่ยังคงแสดงความผิดพลาดอย่างต่อเนื่องให้แฟนผีได้ก่นด่าได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาในวันนี้ขอความกรุณาทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์อัดแน่นจากทีมงานเกรียนฟุตบอลด้วยนะครับล่าสุดเกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้อุบัติขึ้นแล้วแต่ก็ทำผลงานสุดงามน่าโดนคริสตัลพาเลซบุกมาทุบได้ถึงโลกนครแห่งความฝัน หนึ่งต่อสาม จากความผิดพลาดส่วนบุคคลของวิกเตอร์ลินเดอเลิฟที่เล่นสุดหลอยถ้วยโดยประตูสามประตูที่เสียไปก็มาจากความผิดพลาดของแม่งทั้งหมดสร้างความปวดหัวให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเพียงเพราะความมั่นใจในตัวเองแบบผิดๆแต่ใช่ว่าการเล่นที่สุดห่วยเมื่อคืนนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเพราะแมตช์ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมที่เจอกับเซบีย่าในศึกยูโรปาลีกก็มีส่วนทำให้ทีมเสียถึงสองประตูตกรอบรองชนะเลิศไปอย่างน่าอเนจอนาถใจ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าห้าประตูหลังสุดที่แมนยูเสียเพราะลินเดเลิฟเนี่ยมันมีส่วนยังไงกันบ้าง เสียประตูตีเสมอให้กับเซบีย่า จังหวะนี้วานบิสซาก้าวิ่งขึ้นไปกดดันเลกิลอนถึงกลางสนามทำให้ลินเดเลิฟที่กลัวเพื่อนจะลงไม่ทันจึงดึงตัวเองออกจากตำแหน่งเพื่อไปกดดันโอกัมโปสที่ริมเส้นฝั่งซ้ายโดยไม่เฉลียวใจเลยว่าวานบิสซาก้ากำลังจะเสียท่าให้เลกิลอนทั้งที่เวลานั้นตัวเองสามารถเบียดหรือตัดเกมโอกัมโปสได้แต่ก็ไม่ทำส่งผลให้โอกัมโปสแทงทะลุช่องให้เลกิลอนหลุดเข้าเขตโทษจ่ายไปที่เสาไกลให้ซูโซ่ยิงเข้าไป มาที่จังหวะที่สองไปลุกเดยองยิงง่ายๆผ่านพาทีมตกรอบ จังหวะนี้เคซุสนาบาสกำลังดูตัวตัวกับเบรนดอนวิลเลียมที่เขตโทษก่อนจะครอสไปที่กลางประตูที่มีลินเดเลิฟยืนอยู่ด้านหน้าลุกเดยองโดยดาวเตะสวีดิชมัวแต่มองบอลโดยไม่รู้ว่าหอกดัดอยู่ตรงไหนและปล่อยบอลข้ามหัวตัวเองให้เดยองยิงประตูแบบเผาขนเขี่ยทีมตกรอบหน้าตาเฉย จังหวะที่สามอีโก้สูงปี๊ดรอให้ชลุปได้แอสซิสต์ง่ายๆ แบ็กซ้ายพาเลซอย่างมิเชลโยนบอลจากกราบซ้ายให้ชลุปได้กระชากบอลดวลตัวตัวกับลินเดเลิฟอีกครั้งที่แนวรับสวีดิชไม่สกัดบอลตั้งแต่จังหวะแรกแต่เลือกจะถอยเพื่อรอโอกาสเพื่อ make sure ทำให้ชลุปมีโอกาสแต่งบอลเข้าเขตโทษและจ่ายไปที่เสาไกลให้ทาวเส้นยิงเข้าไป จังหวะที่สี่ถอยให้คู่ต่อสู้บวกกับมืออยู่ไม่สุข จังหวะนี้จะโทษเต็มๆก็ไม่ได้แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาเลือกจะรอให้คู่ต่อสู้มีเวลาคิดมากกว่าจะสกัดบอลอายิวทะลุเข้าเขตโทษก่อนพยายามจะยิงชิปแต่อนิจจาบอลไปโดนมือลินเดเลิฟทำให้ซิมเสียจุดโทษถึงแม้ครั้งแรกอายิวจะยิงติดเซฟ เด เค อาร์ แต่ในด่านกระทิงดันออกมาจากเส้นเร็วเกินไปจึงโดนยิงใหม่อีกครั้งและคราวนี้เป็นซาฮาสังหารไม่พลาด จังหวะสุดท้ายจังหวะแท็กเกิลเบาหวิวเหมือนบอลประถม มิเชลพาบอลมาถึงริมเส้นก่อนจะจ่ายเข้าในให้ซาฮาที่โดนลินเดเลิฟประกบติดแต่คราวนี้เลิฟถึงก่อนแต่ดันสกัดบอลไม่ขาดบอลไปเข้าทางซาฮาหมุนตัวแตะสองจังหวะหวดด้วยขวายัดเสาแรกเข้าไป นี่คือวิดีโอของห้าประตูหลังสุดที่ต้องเสียไปด้วยความผิดพลาดส่วนบุคคลไม่รู้ว่าตลาดรอบนี้ของผีแดงจะต้องเพิ่มเติมเซนเตอร์แบ็กเข้าไปอีกหนึ่งคนด้วยหรือเปล่าหลังก่อนหน้านี้วางเป้าไปเพียงแค่แบ็กซ้ายกับปีกขวาแต่บอกตามตรงว่าถ้าไม่เสริมมีหวังฤดูกาลนี้อาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้ ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับอยากติชมแนะนำเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ